เป็นน้อยๆอ่ะเป็นจุดๆอ่ะไอโฟน
น้ำด้วย
ใช่เกียร์ มาละมาละ มา สมโพธิสัมภาษณ์อะไรสมโพธิ <laughs> สมโพธิ ขยับมาเชิญครับเชิญสมายสาสุวรัตน์โฮมสเตย์นี่หมึกมือมีหมึกแล้วครับนี่
ผลงานของวาสนาเองครับ
เดี๋ยวให้ดูครับแป๊บนึงนะครับ นี่ใครสนใจมาเลยครับตามมาให้ด่วนนะครับ นี่ครับแป๊บนึงครับ นี่ครับเนี่ยโอ้โห สดๆใครสนใจมาเลย นี่สมหน้าคนตกได้วาสนา
วาสนาตกได้เองค่ะ
วาสนารอกินอยู่ใครสนใจมาเลยครับตาม
มาเลยมาเลย
มาเลยมาเลย
จะทำซาซิมิแล้วค่ะ
นี่ครับเนี่ยโอ้โห สดๆ นี่ให้วาสนาคนเดียวเลย
<laughs>
คนตกได้ วาสนา
วาสนาตกได้เองค่ะ
วาสนารอกินอยู่
เออมาถ่ายคนกินข้าว
มาเลยมาเลย
จะทำซาซิมิแล้วค่ะ
วาสนากินข้าวอยู่กินหอย
แบบนี้ก็ต้องตบแอลกอฮอล์กัน
เดี๋ยวให้วาสนาคนเดียวเลย
มาถ่ายคนกินข้าว ยังเลยพี่ดีเนี่ย แอดมินเชอรี่คะเมื่อไหร่จะได้กินกุ้งมังกรคะ ฝีมือแอดมินเชอรี่นี่นั่งงงแอดมินเชอรี่ใครวะ ยังเลยพี่ดีเนี่ย แอดมินเชอรี่คะเมื่อไหร่จะได้กินกุ้งมังกรคะ
อ้าวมาอยู่นู่นเหรอ
นั่ง ไม่ดูอะไรไงแล้วก็แอดมินเชอรี่นี่นั่งงงแอดมินเชอรี่ใครวะ
น้ำมันขึ้นเนี่ย โอ้สมโพธิ ตีเต่าเลยเหรอ ฮะ
มีคนบอกตกกุ้งดีกว่าโป
กุ้งเอาไปตกที่อื่นก็ได้ ไม่เอาตกกุ้งทำไมตกน้องกุ้งดีกว่า สนุกนะ น้องวาสนาได้กี่ตัว
สี่ตัว
ไม่ใช่ตกกุ้งอ่ะ วาสนาตกกุ้งได้
เฮ้ยเดี๋ยวไปลองใหม่เดี๋ยวไปลองหัดมา
ไม่ใช่วันนั้นมันเป็นไอ้นี่ขึ้นไอ้อะไรวะ ฝนมันตก เหมือนกุ้งไม่ค่อยกิน
เดี๋ยวกลับไปเราไปลองหัดตกหมึกไอ้ตกกุ้งเลยนะสมพูดเรา
ถ้าตกกุ้งนะอันเนี้ย วาสนาเป็นคนเดียวก็ได้
อืม
ขอให้ช่างน้ำเป็นก็พอแล้ว น้ำใสมากครับดูครับโอ้โหน้ำใสน้ำใสนะวันนี้น้ำใสครับน้ำไม่ขุ่นนะ นี่น้ำไม่ขุ่นนะครับใสมากครับน้ำใสมากครับ
ถ้าลองอย่างนี้เท่าไหร่วะเนี่ยพี่โอ๊ต
อุ้ยเป็นหมื่นมั้งเกือบหมื่นแหละ
เท่าไหร่รู้ป่ะ แล้วคนเยอะๆใช่ไหม
ใช่ นี่ครับ หมึกหอมหมึกหอมใหญ่ครับมาแล้ว
พี่โอ๊ตได้แล้วนะครับหมึกหอมใหญ่ครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
โอ้โห ไซส์สวยมากเลยครับ ซูมให้ดูชัดๆครับผม เป็นไงครับผม
เฮ้ยคนไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นี่คน
<laughs> ใช้ได้เลยครับตัวนี้โอ้โหแน่นอนครับผมโอเคเดี๋ยวตามหาต่อไปครับอาจารย์
เดี๋ยวจับยากนะครับนี่ครับนี่กล้องมันก่อน ของที่นี่ครับเขาแจ
แอดมินอะไรนะ
ก ครับดูครับคืนนี้ครับดูหมึกเยอะไม่เยอะก็ดู นี่ครับเยอะไหมครับ
ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยหยิบให้ดู
เนี่ย เพิ่งได้
เนี่ย
ไปดูผลงานนี่ครับวันนี้ครับ
จะกินอิ่มไหมเนี่ยหมดไหมเนี่ยดูไม่ไหวจะกินเลยนะ
ดูครับเยอะไหมครับโอ้
ครับอันนี้ก็เป็นหมึกที่เราตกกันได้ในวันนี้ไม่ได้เอากลับบ้านนะเน้นกินที่นี่เลยครับ
แดดที่นี่
ก็จะเป็นตัวไม่ใหญ่มากแต่ว่า มีมาต้อนรับเรื่อยๆครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดผมเตรียมมาพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยว นี่ย่างกันสดๆเลยไม่ต้องผ่าขี้ออกไม่ต้องผ่าหมึกออก กินกันแบบนี้เลย
เรียกขี้เลยเหรอ
ครับผมหวานแน่นอนจานโอเขาบอกมาโอเค ชิมให้ดูเลยไหม
ก็ดิ
เอา
แดกเลยแดกเลยแดกเลย
แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดก
แดกไม่ต้องแดกแดกโยนทิ้งไป
<laughs> โอเค
นี่
ผมก็จิ้มอย่างนี้เลยนะผมกินทั้งตัวไปเลยนี่ ไซส์กำลังน่ารักครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไซส์ขวดนม
เป็นไงครับ รสชาติ
เหมือนปลาหมึกเลยอ่ะ
หมึกดูแล้ว
เปล่า เฮ้ยอร่อยจริงว่ะพี่โอ๊ต ในขณะที่ผมกำลังเคี้ยวปลาหมึก ตัวเล็กๆไม่อยู่ ทีมงานก็ได้ส่งชุดใหม่มาให้ครับ ใหญ่กว่าเดิม
หมึกตัวนี้คือวัดคอขาดเลยครับหมึกสาย
นี่ อันนี้คือหมึกสายที่โอ๊ตตกมาได้นี่ แล้วก็อันนี้เป็นหมึกหอมไซส์ที่แบบว่ากำลังย่างเลยเนาะไซส์ 3-4 นิ้วนะใหญ่นะเนี่ย
อันนี้4 นิ้ว4 นิ้ว คอเคล็ดเลยครับผมวัดทีคอเคล็ด
ไม่ไหวแล้ววันนี้แดกให้คอเลสเตอรอลขึ้นไปเลย
หาหมอที่หลังครับหมอที่หลัง
โอเค ลุยเลย เตรียมเตามาพร้อมหมด โอ้โหนี่ดูใหญ่ปะล่ะ
หน้าครับหน้าใหญ่
ตัวนี้นี่พี่โอ๊ตวัดจนกระดูกคอเคลื่อนเลย ใหญ่มาก
ไอ้สัตว์ คอเคล็ดเลยครับ
ไอ้เนี่ย คอทับหลุดอะ
โอ้โห
หนวดมันเนี่ย
สดไม่สดดูครับดู
เนี่ย
อือหื
มองเห็นไม่ใช่ปลาหมึกนะคนลุ้น
อ
โอ้โห ยอดไปเลย มาที่แสมสารนี่ไม่ต้องซื้อปลาหมึกนะซื้อแค่พวกกุ้งปลาหอยแค่นั้นเพราะปลาหมึกเราจะตกกันได้อะ
ถ้าตกไม่ได้อะ
ตกกันได้ไม่ต้องแดกไงแค่นั้นนี่
ท่าเรือ
<laughs> หมึกเนี่ยนะมันได้มาแล้วกินเลยมันเป็นอะไรที่ฟินมาก นะ ยศถ่ายนี้เร็วมันกำลังดิ้นเลยเนี่ยนี่ เซลล์มันยัง ไม่ตายเนาะ
ยังไม่ตายสดๆเลยตกได้ตะกี้เองจับย่างเลย
ใช่ อะไรมันจะฟินไปกว่านี้วะเนี่ยฮะ
ไม่มีแล้วเอ้ยเรเดียมไม่ต้องสุกมาก
เอาแบบมีเดียมมีเดียมนะ
เออ ไม่สุกมากอย่ามันเหนียว
ได้เอาเดี๋ยวเด้ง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  วันนี้เราไม่ได้เน้นตกอย่างเดียวนะเรา ตกได้แล้วก็กินมันต้องอย่างนี้นะ
แดกเลย ชิน
มันถึงจะฟินนะ
ฟินฟินไป
ใช่
อ่ะนี่เลยเนี่ย หมาเนี่ย
มันฟังใจผู้คนเลย
ย่าง
หลากหลายไง มีทั้งไซส์ใหญ่
ใช้คอหักตัวเนี้ยใช้คอหัก
ไซส์เล็ก อันนี้
วัดคอหักเลยเฮ้ย
กระดูกเคลื่อนไปแล้วตัวนี้
ตาย
แต่โอ๊ตวัดกันไปนะ อันนี้เป็นหมึกสายนี่หมึกสายตึงๆหนวดอลังการมากสวยงาม
เป็นเล่นไปเดียวสายเดียว
เฮ้ยไม่น่าเลยจีเลยแหละ
อร่อยมากค่ะ
ดูฟันนี้ดูฟันนี้
อย่ามา
วาสนาเป็นไงวาสนาดูฟัน
อร่อยมากค่ะเดี๋ยวหาตัวที่มัน
ฟันเถอะดู
ตัวไหนดี
กินไปเถอะวาสนาตัวไหนก็ได้
ไม่แต่มันก็จะเป็นแบบ
เป็นไงเป็นยังไงวาสนา ดูฟันสิ
อร่อยค่ะ
อร่อย ดูกินตัวบวมเลยอ่ะ
คอเลสเตอรอลขึ้นไวมาก ไขมันไม่มีนะคะคอเลสเตอรอลอย่างเดียวเลย อีกหน่อยก็คงอุจจาระตาย สบายมาก อยมา
เป็นไงวาสนารสชาติ
อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้ กุ้งก็อร่อย ปลาหมึกก็อร่อย
หรือว่าหิว หมึกสายหมึกสายหมึกสาย
มันเหนียวว่ะ
เสียหมดเลย
เหนียวมากตัวใหญ่ตัวใหญ่หมึกสายตัวใหญ่ ว่าไม่พอเขากินว่ะต้น
อร่อย
จริงๆว่ะ
มาก
แค่นี้ไม่พอเขากินหรอก จริงๆคนนี้กินไม่พอหรอก
ขอลองมั่ง
อ่ะทำยังไง
สะเทือนเคี้ยวทีนี่สะเทือนเลยกรึบกรึบกรึบเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมลองมั่งครับเดี๋ยว
ต้องกินตัวนี้ฟันถึงดำ
ลองมั่ง สดจริง
ฟันหายดำแล้ววะ
ปัญหาดูฟันนี้